บทที่ สามสิบเอ็ด บุกถึงที่ หากถามว่าตอนนี้วันจันทร์รู้สึกอย่างไร หญิงสาวร่างเล็กก็คงบอกได้คำเดียวว่า หวาดกลัวเหลือเกิน การเผชิญหน้านั้นมีไว้สำหรับคนกล้า ไม่ใช่คนที่ชอบหนีปัญหาแบบวันจันทร์ ไม่ถึงขั้นจะหลีกหนีตลอดไป เพียงแต่ตอนนี้เธอยังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ ร่างกายของวันจันทร์รู้สึกเบาโหวง ขาเรียวนั้นเหมือนจะไร้เรี่ยวแรง ใบหน้าหวาน สั่นอย่างห้ามไม่ได้ อีกอย่างไม่รู้ว่าจะพูดได้ไหม เพราะปากตอนนี้มันหนักเหลือเกิน ห้องรับแขกกว้างขวาง ตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์หรูหรา มีร่างสูงของใครคนหนึ่งนั่งอยู่ ใบหน้ายามนี้ของแขก มีแต่ริ้วรอยของความไม่สบายใจ แน่ละ เขาคงอยากจะฆ่าเธอให้ตาย เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา วันจันทร์ปิดช่องทางการสื่อสารทั้งหมด ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายได้ติดต่อมาไหม แต่เมื่อพิจารณาจากใบหน้าแล้ว ก็อาจเป็นไปได้ว่า คุณเหนือคงติดต่อตนมาบ้าง วันจันทร์พลูลมหายใจของตนเองอีกครั้ง ก่อนจะทำใจกล้า แล้วเดินเข้าไปในห้องรับแขก ครั้นเมื่อเจอหน้า แค่เขาตวัดสายตาดุมองมา หัวใจของวันจันทร์ก็ชักนึกหวั่นเข้าแล้ว ระยะห่างของเราทั้งสองไม่ถึงหนึ่งเมตร นั่นคือความห่างของร่างกาย ทว่าสำหรับหัวใจแล้วนั้น ตอนนี้วันจันทร์คิดว่ามันห่างมากพอสมควร แม้นจะยังรู้ว่ามีความรู้สึกดีให้อยู่ แต่บางส่วนของหัวใจ มันบอกให้เธอพอแล้ว มันเข็ดแล้ว ไม่เอาแล้ว สวัสดีค่ะ วันจันทร์พยายามวางตัวให้นิ่งมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่อยากเสียอาการต่อหน้าคุณเหนือ ครั้นเมื่อเขาเอาแต่จ้องอย่างไม่พอใจ วันจันทร์จึงพาร่างของตัวเองถอยห่างออกมา ที่นี่ไม่ใช่บ้านคุณเหนือหรือจันทร์ เราไม่ควรคุยกันที่นี่ค่ะ วันจันทร์ถอยออกมาเรื่อยๆ สายตาเฝ้าหวาดระแวง เพราะว่าอีกคนนั้นกำลังก้าวเดินตามมาอย่างไม่ลดละ ร่างสูงใหญ่มีท่าทีเหมือนคุกคาม นั่นคือความรู้สึกที่วันจันทร์จับสังเกตได้ คุณเหนือ วันจันทร์ส่งเสียงเตือนสติอีกครั้ง เขาทำราวกับเป็นผู้ล่า ผลักเธอให้กลายเป็นผู้ถูกล่าเสียอย่างนั้น เธอกล้าดียังไงถึงตัดฉันออกจากวงโคจรโทรหาเป็นร้อยสายไม่รับส่งข้อความเป็นพันครั้งก็ไม่ตอบ ใบหน้ายามนี้ของดาวเหนือมีแต่โทสะ ร่างกายตรึงเครียดอย่างเห็นได้ชัด ดาวเหนือระงับอารมณ์ด้วยการสูดลมหายใจเข้าให้แรงขึ้นหลังจากนั้นจึงค่อยๆพ่นมันลงออกมาช้าๆ ที่นี่มันบ้านคนอื่น หากมาทะเลาะกัน ก็คงไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก เราเลิกกันแล้วไม่ใช่หรอคะ เธอจำได้ว่าบอกเขาไปแล้วเรื่องนั้นวันจันทร์กอดอกเอาไว้ ไม่ใช่เพื่อการเบ่งท่าวางก้ามแต่เพื่อป้องกันตัวเองต่างหาก ไม่อยากให้เขารู้ว่าตัวเธอมีแต่ความหวาดกลัวอยู่เต็มไปหมดในหัวใจ แล้วเธอหาเงินยี่สิบเอ็ดล้านมาคืนได้หรือยังล่ะ ยามนี้ดาวเหนือคิดว่าตัวเองเป็นต่อมองวันจันทร์อย่างประเมิน วันจันทร์ทำให้ดาวเหนือกินไม่ได้นอนไม่หลับ กล้าดีอย่างไรถึงมาขอเลิกกัน คุณเอรินบอกจะใช้คืนให้ค่ะ รบกวนขอเลขบัญชี อันที่จริงแล้ววันจันทร์ไม่คิดจะทำให้คนอื่นลำบากไปด้วยหรอก ครั้นเห็นว่าเขาเอาแต่ขู่เรื่องเงินเธอก็เลยทำตามที่คุณเอรินสั่งเอาไว้ ฉันไม่เอาเงินคนอื่น ฉันอยากได้เงินของเธอ ริ้วความโกรธแผ่ซ่านบนใบหน้าของดาวเหนือในอกร้อนเหมือนเพลิงเผา วันจันทร์คิดจะหนีจากดาวเหนือแล้วโผล่ไปซบคนอื่นอย่างนั้นเหรอ แน่นอนว่าเรื่องแบบนี้ปล่อยให้เกิดขึ้นไม่ได้ ขอเลขบัญชีค่ะคุณเหนือ นี่เธอก็บอกว่าไม่เอา ฉันจะเอาเงินของเธอ ถ้าไม่เอาเลขบัญชีมา คุณเหนือก็กลับไปเถอะนะคะ เมื่อเห็นแววตาวาวโรจน์ของเขาวันจันทร์ก็ชักจะกลัวขึ้นมาเสียแล้วเสียงคุณเหนือดังขึ้นด้วยความเดือดดาลนั้นทำให้เธออ่อนเสียงของตัวเองลง เธอต้องกลับกับฉัน ไม่ค่ะจันจะอยู่ที่นี่ จะกลับไปในฐานะไหนล่ะ ตอนนี้ทั้งสองเลิกกันแล้วไม่ใช่หรืออย่างไร อีกอย่างวันจันทร์ไม่อยากจะคิดสานสัมพันธ์ต่อแล้ว ไม่อยากกลับไปเป็นอย่างเดิมอีก เธอต้องการชีวิตเก่าของตัวเองคืนมา ดาวเหนือไม่รอช้าเดินเข้าไปแล้วคว้ามือของวันจันทร์เอาไว้ทันที ไม่ทันให้น้องได้ตั้งตัวดาวเหนืออุ้มวันจันทร์เข้ามาในวงแขน ฝั่งคนน้องได้แต่ตกใจดวงตาเบิกกว้าง นึกไม่ถึงว่าเขาจะกล้ากระทำการอุกอาจเช่นนี้ วันจันทร์ดิ้นคลุกคลักปากก็บอกให้เขาปล่อย กลัวเหลือเกินว่าตัวเองจะตกลงไป ดาวเหนือปลามน้องว่าให้หยุดดิ้น หากตกลงไปแข้งขาหักจะทำอย่างไร เกรงว่าวันจันทร์ตกลงไปจริงก็คงจะเจ็บตัวน่าดู ดาวเหนือส่งสายตาดุคิ้วขมวดแน่นกดเสียงเข้มเพราะอยากให้วันจันทร์หยุดขัดขืนสักที เสียงรถเข้ามาจอดที่หน้าบ้านเรียกความสนใจของดาวเหนือและวันจันทร์ ดาวเหนือพาวันจันทร์ออกจากบ้านไปอีกทาง ทว่าไม่ทันซะแล้ว เอรินวิ่งหน้าตั้งก่อนจะตรงเข้ามาแล้วแย่งร่างเล็กๆของวันจันทร์ออกไป ปล่อยวันจันทร์นะไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ เอรินยื้อยุดได้สำเร็จจับข้อมือของวันจันทร์แล้วคว้าอีกคนไปยืนข้างหลังตัวเอง เจ้าของบ้านมีแววโกรธเคืองอย่างเห็นได้ชัด เอรินโทรหาวันจันทร์แต่ไม่ตอบก็เลยโทรเข้ามาที่บ้านเพราะวันจันทร์บอกว่าวันนี้มีเรียนถึงเที่ยง ครั้นเมื่อแม่บ้านรับสายจึงได้เล่าให้ฟังว่าดาวเหนือมาที่นี่ พอดีกับที่ตัวเอรินกำลังจะขับรถกลับบ้านพอดี แกมันขี้เสือก ดาวเหนือตวาดเสียงดังนึกเจ็บใจเมื่ออีกฝ่ายเข้ามาสอดเรื่องของตนกับวันจันทร์ เดินหน้าเข้าหามือคว้าคอเสื้อของเอรินเอาไว้ อีกข้างที่เหลือก็ชกเปรี้ยงเข้าที่ใบหน้าของเอริน ตอนนี้ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามไม่ได้แล้ว เพราะความหึงหวงแล่นพล่านไปตามกระแสเลือด กำลังจะตามเข้าไปซ้ำอีกทีทว่าวันจันทร์ก็เอาตัวมาขวางไว้ทำให้ดาวเหนือหยุดชะงัก พลันนั้นกลับต้องถอยหลังเมื่อมองเห็นดวงตาของคนร่างเล็กที่ฉายแววผิดหวัง ก็ ก็มัน ก็มันมาสอดเรื่องของเราไง สติของดาวเหนือคืนกลับเมื่อรู้ว่าตัวเองได้พลาดพลั้งให้กับโทสะอันร้ายแรง ถอยไปนะคะ ก่อนที่จันจะแจ้งตำรวจ วันจันทร์ถลึงตามองดาวเหนือไร้แล้วซึ่งความเกรงใจ เอาสิทธิ์อะไรมาทำร้ายคนอื่น นี้มันบ้านของคุณเอริน หากว่ามารังแกกันอย่างนี้เห็นทีว่าเรื่องคงต้องถึงตำรวจ เธอพยุงเขาให้ลุกขึ้น มุมปากของเอรินมีเลือดออกซิบ ห่วงอีกฝ่ายเหลือเกินในตอนนี้ และวันจันทร์ก็รู้ดีว่า ตนคงไม่สามารถอยู่ที่บ้านหลังนี้ได้อีกต่อไป เพราะเธอนำปัญหามาให้กับเจ้าของบ้าน ครั้นเมื่อพาเอรินไปนั่งแล้ว จึงหันมาหาคนนิสัยไม่ดี วันจันทร์เชิดหน้าขึ้นอย่างไม่เกรงกลัวดาวเหนือเลยสักนิด คุณเอคะ ให้จันโทรแจ้งตำรวจเลยไหม วันจันทร์มองสบตากับดาวเหนือ ทว่าปากของเธอนั้นพูดกับคนโดนทำร้าย สายตาของคนร่างบางคมกริบ เหมือนมีดที่ลับจนพร้อมใช้งาน โกรธคุณเหนือที่ใช้อารมณ์ โกรธคุณเหนือที่ไม่ยอมเลิกราสักที นับว่าหมัดของดาวเหนือนั้นเหมือนปูทางให้เอรินไปแล้ว เพราะในตอนนี้ดูเหมือนว่าเอรินจะเป็นต่อดาวเหนือ แววตาของวันจันทร์หมดแล้วซึ่งความศรัทธาที่มีต่ออีกฝ่าย เอรินจึงตอบอย่างพระเอก แบบที่เขาทำกันในละครว่า ไม่ต้องหรอกวันจันทร์ ให้ดาวเหนือออกไปจากบ้านของเราก็พอ ดาวเหนือหัวคิ้วกระตุก เมื่อได้ยินคำว่า บ้านของเรา เอรินชักเอาใหญ่แล้ว ชอบทำตัวสอดไม่เข้าเรื่อง แถมยังกล้ามาตีท้ายครัวของตนอีกด้วย วันจันทร์ก็อีกคน เห็นดีเห็นงามไปกับเขาด้วย ได้ยินแล้วไม่ใช่หรอคะ กรุณาออกไปจากบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้ไม่ต้อนรับคุณ วันจันทร์กล่าวเสียงดังฟังชัด พร้อมเดินไปหยิบไม้กวาดเอาไว้ในมือ ครั้นแล้วจึงยกมันขึ้น แล้วปัดกวาดไล่คนนิสัยไม่ดีออกไป ดาวเหนือนึกเจ็บใจ อยากอาละวาดให้หนัก เมื่อรู้ว่าตัวเองพลาดท่าให้เอรินซะแล้ว หากแต่ก็ยังรู้ว่าที่นี่มันบ้านคนอื่น ครั้นไม่ยอมไปก็คงได้ขึ้นโรงขึ้นศาลเหมือนอย่างที่เขาว่า นิ้วจึงชี้ไปยังเอริน รู้เต็มหัวใจเลยว่า เอรินกำลังรับบทคนดี แล้วผลักให้ตัวดาวเหนือ เป็นผู้ร้าย ฝากเอาไว้ก่อน ดาวเหนือกัดฟันข่มความโกรธแล้วกล่าว ใบหน้าในยามนี้สั่นคล้ามไปด้วยความฉุนเฉียว จะเอาตัววันจันทร์ไปได้อยู่แล้วเชียว ก่อนจะตวัดสายตามองตามร่างบาง ดาวเหนือบอกว่า เข้าไปอ่านข้อความด้วย ฉันพิมพ์ทุกอย่างเอาไว้ในนั้นแล้ว ไม่ค่ะ จันไม่อยากฟัง ไม่อยากอ่าน ไม่อยากรื้อฟื้น หากบริสุทธิ์ใจ ทำไมไม่อธิบายตั้งแต่วันนั้น ทำไมต้องประชดประชันให้วันจันทร์เสียใจและเจ็บปวด มีอะไรควรจะบอกกันตั้งแต่แรก แล้วมาบอกวันนี้ มันไม่สายไปหน่อยหรอ ก็ฉันแค่หึงเธอไง ฉันก็เลยโกรธ แค่อยากจะประชด ในตอนนั้น ดาวเหนือยังไม่พร้อมอธิบาย ครั้นวันจันทร์ไปกับเอรินบ่อยเข้า ก็เลยรู้สึกไม่พอใจ ออกไปเถอะค่ะคุณเหนือ ถือว่าเราจบกันด้วยดี วันจันทร์ส่งเสียงเย็นชา มองอีกฝ่ายที่เม้มริมฝีปากแน่น คล้ายกับว่าเขาจะพูดบางอย่าง เธอมองเห็นความวูบไหวผ่านทางดวงตาของคุณดาวเหนือ ในเสี้ยววินาทีหนึ่ง ฉันไม่จบ และฉันต้องการอธิบายเรื่องทั้งหมด งั้น รอให้ใจเย็นก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะคะ วันจันทร์เดินถอยหลังกลับมา หลังจากนั้นจึงไปพยุงตัวเอรินให้ลุกขึ้น แล้วพาเขาขึ้นบ้านไปทำแผล เธอไม่รู้เลยว่า การกระทำนั้นส่งผลให้ผู้หญิงอีกคนได้แต่มองตามด้วยความเจ็บปวด ดาวเหนือได้แต่มองตามคนทั้งสอง จนเมื่อหายลับไปแล้ว ถึงได้เดินออกจากบ้านอย่างหัวเสีย บรรยากาศภายในรถหรูมีแต่ความผิดหวัง หัวใจเจ็บเกินจะทน เมื่อสายตาห่วงหาของวันจันทร์ ที่แสดงออกต่อเอรินมากมายเหลือเกิน เป็นดาวเหนือไม่ใช่หรอ ที่ควรจะอยู่ในตำแหน่งนั้น และควรเป็นดาวเหนือคนเดียวไม่ใช่หรอ ที่วันจันทร์ต้องห่วงใย เมื่อรู้ตัวว่าขับรถต่อไปไม่ไหว ดาวเหนือจึงแวะเข้าปั๊มน้ำมัน ใช้มือทุบไปยังพวงมาลัยของตนเองอย่างบ้าคลั่ง ความหวงแหนแล่นพล่านไปถึงสมอง ก่อนที่สายตาเยือกเย็นจะจ้องมองไปยังกระจกมองหลัง ดาวเหนือเห็นถึงความพ่ายแพ้ของตัวเอง และไม่ ดาวเหนือจะไม่มีวันยอมแพ้ ฉันจะเอาเธอคืนมา ดาวเหนือว่าแล้วขับรถออกจากปั๊มน้ำมันไป